แม่นานๆทีนะจะได้มีโอกาสนะฮะเข้าออกมาข้างนอกสักทีหนึ่งนะครับเพราะช่วงหลังคิวฮอตเหลือเกินนะครับวันนี้ต้องบอกว่ามันโดนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่เยสต้องบอกว่าอยากจะมามากๆเลยนะฮะวันนี้เรามากันที่ร้าน Horoworld นะฮะที่ Esplanade นะครับหลายๆคนเนี่ยนะฮะอาจจะสงสัยว่าเอ้ยที่ Horoworld เนี่ยมีอะไรบ้างหรือว่าอาจจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเราจะหาเครื่องรางอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ เราจะไปที่ไหนดีนะวันนี้ต้องบอกว่าโดนใจมากๆเลยนะตามมาเลยดีกว่านะฮะมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเพชรนะฮะคุณเพชร
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับคุณเพชรสวยใสกันเลยทีเดียวเชียวคุณเพชรแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ เพชรนะคะเป็นผู้จัดการการตลาดของ
ครับ
Horoworld ค่ะ
นะครับผมที่นี่นะฮะต้องบอกว่าหลายๆคนที่กำลังมองหาบอกเครื่องรางได้ไหม
เขาเรียกว่าสินค้าเสริมดวงดีกว่า
สินค้าเสริมดวงเดี๋ยวนี้คนเสริมดวงกันเยอะมากไหม
ค่ะ ใช่ ก็ทุกส่วนได้เลยการงานการเงินความรักอะค่ะ
แต่ว่าเวลาผมมาดูเนี่ยที่เมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายรายการนะครับผมก็เดินดูเนี่ยมันเหมือนกับสินค้าแฟชั่นเลยนะมันไม่ได้ดูเหมือนกับเป็นลักษณะของสินค้าที่เสริมดวงเท่าไหร่
คือจริงๆในแง่ของ image ของที่เรารับเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของที่ค่อนข้างใช้ในชีวิตประจำวันของเราในสมัยใหม่
ครับ
คือจะไม่เน้นของที่มันขลังมาก
อืม
หรืองมงาย
อืม อืม
คือส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่ประดับบ้านได้ประดับตัวได้อะค่ะ
ประดับบ้านด้วยใช่ไหมฮะประดับตัวด้วย
ใช่ อย่างพวกฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยฮวงจุ้ยแล้วก็เป็นการตกแต่งบ้านด้วยในตัว
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าคนที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นการปรับฮวงจุ้ยในตัว
ค่ะ
หรือว่าฮวงจุ้ยในบ้าน
ค่ะ
ก็มาที่ Horoworld ได้
ใช่ เพราะเรารวมทุกอย่างทั่วทุกมุมโลก เรารวมไว้ที่นี่
ตอนที่เดินเข้ามาในร้านนี้นะฮะ มันมีหลายฟังก์ชันหลายเวอร์ชันมากเลยซึ่งเดี๋ยวจะต้องกวนคุณเพชรช่วยแนะนำหน่อยเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าดวงอยากจะเสริมสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆสินค้าเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าที่เน้นความเชื่อ
นะฮะ ครับ
แต่ว่าเป็นการรวบรวมสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกเป็นสินค้านำเข้าซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ก็อย่างเช่นกลุ่มแรกนะคะกลุ่มแรกนี้ก็จะเป็นจากเกาหลี
อืม ครับ
เขาเรียกว่าใบไม้นำโชคอะค่ะ เป็น four leaf นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนดีกว่าว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับสินค้าที่ต้องบอกว่ายังไงเครื่องราง ต้องใช้ว่า
สินค้าเสริมดวงดีกว่าเสริมดวงค่ะ
สินค้าเสริมดวงเนี่ยนะฮะสินค้าเสริมดวงเนี่ยแบ่งออกเป็นตามประเทศที่นำเข้ามาหรือเปล่า
คือจริงๆเราเรียกว่าเรารวบรวมมาดีกว่า แล้วก็มาไว้ที่นี่ที่เดียวเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ย
นะ
one stop shopping เลย เราคัดมาดีกว่าต้องพูดอย่างนั้นใช่ค่ะ
คัดมาเลย นะครับผมอ่ะมาเริ่มต้นกันที่ประเทศแรกนะครับอุ้ยคุณเพชรอยู่ด้านขวาดีกว่า
ประเภทแรก <laughs> คืออันนี้ค่อนข้างเป็น
ผู้หญิงต้องอยู่ด้านขวา
จริงๆก็คือเป็นการตกแต่งตัวค่ะเป็นเหมือนจิวเวลรี่มากกว่า
ครับ
ซึ่ง ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ใบไม้นำโชคข้างใน ซึ่งมันมี4แฉก ปกติเนี่ยมันจะมีแค่3แฉก
อืม
นะคะ แต่อันนี้พิเศษคือ4แฉก ซึ่งเขามีความเชื่อว่ามันนำโชคได้4ด้าน
อันนี้ถือเป็นกลุ่มอะไรครับเป็นกลุ่ม
เป็นจิวเวลรี่เป็นตกแต่งตัวแล้วก็เสริมดวงตัวเราด้วย
นะครับ
ของตกแต่งบ้านเนี่ยค่ะสามารถแนะนำลูกค้ากลุ่มคนที่หาของขวัญไว้ให้คนสำหรับขึ้นบ้านใหม่
อืม
ป แก้วแนะนำเลยนะคะตัว Evil Eye เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆที่ตุรกีอะเขาจะนิยมให้เป็นของขวัญในการขึ้นบ้านใหม่
ขายดีไหม UI
อุ๊ยดีนะคะดี
ขายดีค่ะขายดีอันนี้ต้องเรียกตรง
ชิ้นใหญ่ๆยิ่ง
บิทนี่ก็ใส่แล้วเนี่ย
ดิสนีย์ใส่
เพราะจริงๆจริงๆอย่างบางคนอาจจะไม่ได้เชื่อแต่ว่าใส่เป็นเครื่องประดับอะ
จริงเหรอ นะฮะ
เพราะว่าสวยไง
ผมเพิ่งรู้ว่าที่ตุรกีนี่คือเขาก็มาในสายเครื่องรางความเชื่อเหมือนกันใช่ไหมฮะทีนี้อ่ะโอเคในส่วนของตุรกีผ่านไปละนะครับมีประเทศ
ความเชื่อเหมือนกันใช่ใช่ เรากลับไปที่เอเชียอีกนิดนึงไหมคะ
อันนี้ผมเคยเห็นอันนี้ผมเคยเห็น
อันนี้ญี่ปุ่นอันนี้คุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอน
อันนี้ผมเคยเห็นอยู่อันนี้
แมวกวักนกฮูกดารุมะอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้เราก็มีทั้งหมด
นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า
ประดับ
ประดับตั้ง
ใช่อาจจะมีเล็กๆอันเนี้ย นักศึกษาจะชอบจะพกติดตัว
อืม นะครับผมสนใจเป็นกลุ่มนี้สินค้าเสริมดวงการงานล้วนๆเลยอันนี้รู้สึกว่าดูแล้วจะละลานตามากเลยนะครับ
ค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นของนี่ตั้งแต่เชลนี้เป็นต้นไปอะค่ะจะเป็นของจีนทั้งหมดอันนี้เรานำมาจากจีนเหมือนกันนำเข้ามาเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็จะมีทั้งในส่วนของที่เป็นเทพ
ครับ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่านักกษัตริย์อะค่ะ
อ๋ออันนี้ตาม
อย่างอันนี้ก็คือเป็นเหมือนนักกษัตริย์12ราศีอะค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ตู้เบอร์เริ่มเลยฮะ
อันนี้เฉพาะชั้นบนค่ะอันนี้ชั้นล่างจะเป็น
แล้ว
Evil Eye เหมือนเดิม
บอกว่า
นะชั้นบนนี่จะเป็น
ไหนแล้วโอมหนู
เดี๋ยวคุณนกแก้วจะแนะนำให้
เดี๋ยวหากำลังหาโอม
สวยๆ
ครับ
หาโอมอยู่เพราะว่า
เดี๋ยวนอกเหนือไปจาก แสดงนี่ผมเห็นพระพิฆเนศเยอะมากเลยนะในร้านนี้เยอะเยอะมากๆเลย
ค่ะ อ๋อค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งจริงๆเรียกอัง
นะครับ
จะมีโอมแล้วก็มีอัง
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ผมไม่เคยเห็น
เป็นอะ
อันนี้ผมไม่เคยเห็นมาเรามาใกล้ๆหน่อยเรามาใกล้ๆกันหน่อยอันนี้คืออะไรนะฮะ
อังค่ะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันเป็นสัญลักษณ์ความเชื่อนำความโชคดีมาสู่เรา
ก็คือในสายของ
ของทิเบตค่ะ
ทิเบตเหรอฮะ
ใช่มีอังมีโอม
นะอันนี้ผมไม่เคยอันนี้ก็คือเป็นจี้
ค่ะ แล้วก็มีจี้วัชระด้วย
โอ้
วัชระแบบนี้ค่ะ
ครับ
เป็นลักษณะจี้
เพลินละเพลินละ
เลยละ
เพลินละเพลินอุ้ยนี่สวยจังเลย เฮ้ยอันนี้ผมเคยเห็นในหนังแบบเหมือน
เป็นอาวุธค่ะ
หนังอินเตอร์เดียหนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
เหมือนกริดเนาะ
เออผมเคยดูแบบเหมือนกับในหนังอินเตอร์เดียอะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
งี้ที่เหมือนกับว่าเหล่าบรรดาเทพ
ใช่ค่ะเป็นอาวุธของเทพค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะก็เหมือนกับว่าถ้าเราพกติดตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ช่วยอะไร
ก็จะช่วยในเรื่องของเหมือนกับป้องกันภยันตรายป้องกันภัยเหมือนกันค่ะ
อื
ก็นำความโชคดีมาสู่ตัวเรา
ม นะครับผมนะอันนี้ก็คือโอ้โหของตอนนี้เครื่องรางละลานตามากเลยเดี๋ยวอันนี้ผมฝากเก็บก่อน
ค่ะ
นะครับ